วัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้กับ ROM Golden Age ครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็เกม Play to Earn อยู่แล้ว และวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายว่า Play to Earn ของเราเนี่ยมันขายเหรียญอย่างไรอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ และเราจะสามารถหารายได้ได้อย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะอัดแน่นทุกอย่างในเรื่องของการหาเหรียญครับซึ่งเหรียญผมจะอธิบายคร่าวๆว่ามันจะมีอยู่2เหรียญที่เราสามารถหาได้หนึ่งก็คือจากการขายของที่ตลาดกลางครับเราสามารถเอา item ที่เรา drop แล้วนำมาขายได้นะครับผมณปัจจุบันก็มีการขายซื้อขายกันเยอะแยะ2ครับก็คือการหาแร่คริสตัลนั่นเองครับแร่คริสตัลเราสามารถหาได้จากในเกมครับโดย1ก็คือเรื่องของการขุดนะครับ2ก็คือเรื่องจากการฟาร์มมอนและก็ drop เป็นตัวแร่มาให้กับเราครับซึ่งการบรรจุหรือคลังของคริสตัลนะครับก็จะขึ้นอยู่ guardian ของเราหรือสัตว์คู่หูของเรานั่นเองครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีงบประมาณในการเติมเท่าไรนะครับแต่แค่20,000เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็ยังเก็บไม่ถึงแล้วนะครับในทุกๆสัปดาห์นะครับผมเขาจะบรรจุว่าเฮ้ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยสามารถเก็บได้20,000นะแต่ขนาด20,000เนี่ยยังเก็บไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่า damage ไม่ถึงนะครับเพราะว่าฟาร์มมอนได้น้อยมากแล้วก็ในการขุดนะครับซึ่งมันมีข้อขีดจำกัดนะครับผมเรื่องของระยะ cooldown เวลาในการขุดตรงนี้มันค่อนข้างใช้เวลานานและผมนะครับมีวิธีในวันนี้นะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถให้ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยขุดแล้วระยะเวลาคือสั้นมากนะครับทำยังไงให้ขุดได้แบบว่าไวๆนะครับ1วันและทำอย่างไรให้เราสามารถฟาร์มนะครับ monster เนี่ยให้มัน drop แร่เนี่ยให้มันได้เยอะแต่ก่อนที่เราจะไปดูเราต้องไปดูในเรื่องของอัตราในการแลกเปลี่ยนก่อนครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้3ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UG Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UG Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเอง มือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UG Phone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละ10 บาทครับโอเคทุกคนทีนี้เราจะเข้ามาสู่ในส่วนของตัวเกมนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูใน iPad กันก่อนนะครับผมซึ่งในตัวของ PC เนี่ยมันกดดูระบบเหรียญไม่ได้นะครับซึ่งมันกดได้เฉพาะในมือถือทีนี้นะครับผมจะอธิบายว่าเราเนี่ยจะหาเหรียญนะครับผมได้อยู่ที่2เหรียญเหรียญแรกเนี่ยก็คือเหรียญ CROM โทเค็นนะครับเหรียญที่2ก็คือคริสตัลแต่เราต้องมีเงื่อนไขก็คือ เลเวล 60 เราถึงจะสามารถเปิดฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ในส่วนของการมิ้นท์นะครับ การมิ้นท์เนี่ยก็คือการที่เราจะเอาเหรียญออกเนี่ยไปขายเป็นโทเค็น Play to Earn นะครับ และราคาตลาดเขาก็จะบอกเราแบบ real time อยู่แล้วนะครับผม ในหน้าของแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือเอาเหรียญเราสามารถไปซื้อเหรียญจาก WEMIX นะครับ แล้วมาเป็นเหรียญ CROM เนี่ยแล้วเอาเข้าไปในเกมได้นะครับ อันนี้เพชรของเราอะที่เราจะ swap ออกเนี่ยนะครับ มันต้องเป็นเพชรที่เราขายได้จากตลาดกลางเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเพชรเติมไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าของผมเนี่ยมีอยู่ 2,500 ก็คือมีเพชรเติมแล้วก็มีเพชรที่สามารถหาได้จากตลาดกลางด้วยนะครับผมก็เป็น 150 นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมี 150 ตรงนี้นะครับทับ 93 งั้นก็แสดงว่า 1 เหรียญนะครับ 1 เหรียญ CROM เนี่ยเท่ากับ 93 เพชรที่เราจะสามารถเอาออกไปเป็นเงินจริงได้นะครับ ราคาเฉลี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคาเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.7 ดอลลาร์นะครับผมนี่นะ 2.7 ดอลลาร์ก็ราคามันสูงอยู่แล้วเนาะเราจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ครับ แต่เราก็จะไปดูครับค่าธรรมเนียมณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28 นะครับ ค่าธรรมเนียมตรงนี้มันจะไม่ตายตัวนะทุกคน มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดนะครับ 28 Diamond หรือ 28 เพชรนะครับผมที่เราจะต้องเสียนะ อันนี้คือค่าธรรมเนียมในการเอาออกเห็นไหม เราเริ่มจะเห็นความแตกต่างแล้ว และนะครับต่อมาเรามาดูคำว่าจำนวนการมิ้นท์ของวันนี้ของผมจะเป็น0ใช่ไหม เรามาดูเงื่อนไขครับว่ามันเป็น0เพราะอะไรไปพลังของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพลังด้วยครับ มันขึ้นอยู่กับเลเวลไม่พอและมันก็ยังขึ้นอยู่กับพลังด้วยนะครับ พลังก็คือว่าเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ 30,000 ใช่ไหม 30,000 ถึง 34,000 นะครับ สามารถ craft ได้ 2 เหรียญต่อวันอะถ้าผมเป็นเลเวล 62 เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ ก็จะได้นะครับ 30,000 ถึง 34,000 เนี่ย ถ้า CP ถึงนี้ก็จะ craft ได้ 3 เหรียญต่อวันอะอันนี้คือเหรียญ CROM นะ เห็นไหม ผมมองว่านี่แหละ Play to Earn ของจริงนะครับ ก็ป้องกันบอตได้ค่อนข้างพอสมควรนะ ซึ่งบอตการที่จะทำได้ 30,000 เนี่ย มึงต้องเป็นบอตเติมอะประมาณนั้นนะครับผม ถ้าเราคนปกติเนี่ยยังยากเลยนะครับผมแค่แบบว่าเติมหลักพันเนี่ยก็ยังไม่ถึง 30,000 เลยนะปัจจุบันมันต้องเล่นนะครับ อันนี้ก็คือ Play to Earn จริงๆอะต้องเล่นถึงจะได้ earn นะครับ แล้วการ earn เนี่ยมีการกำหนดด้วยตามค่าพลังและ CP นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะตรงนี้เนาะมันก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหมครับในการที่จะ earn เหรียญ CROM นั่นเองโอเคครับอันนี้ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะขึ้นอยู่กับพลังของเราครับที่เราจะปั้นและก็ไปให้ถึง เอาละครับต่อมาเรามาดูในส่วนของคริสตัลครับอีกตัวหนึ่งเหรียญคริสตัลเนี่ยเขาจะแปลงนะครับแต่การ earn ก็คือเพื่อนๆก็จะเห็นว่า11ใช่ไหมครับ11 Crystal Core Crystal Core 1คริสตัลนะครับจะมีตัวคริสตัลเนี่ยที่เราขุดได้เนี่ยอยู่ที่ 1,000 โอเคไหมครับงั้นก็แสดงว่าเราเนี่ยจะต้องขุดคริสตัลนะครับมาแล้วไป craft เป็น Crystal Core เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10,100 คริสตัลนั่นเองถึงจะสามารถ craft ตัวคริสตัลนะครับออกมาเป็น1เหรียญซึ่ง1เหรียญราคาณปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นนะครับตรงนี้นะ1คริสตัล 0.79 ดอลนะครับถูกกว่า CROM เยอะเลยนะครับอัตรานะเห็นไหม ถ้าเรานะครับมองอย่างนี้นะครับผม คริสตัลเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้งานเยอะกว่าคอมอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงก็คือมันใช้งานเยอะจริงนะครับในส่วนของคริสตัลเนี่ยค่อนข้างที่จะขุด1วันเนี่ยแทบจะไม่พอเลยนะครับคือมันต้องเวลสูงๆจริงๆนะครับถึงจะสามารถแบบว่าหาคริสตัลได้เยอะอะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการฟาร์มด้วยเดี๋ยวจะอธิบายในก็จะเห็นว่าจำนวนการมิ้นท์นะครับ0 0ไม่มีเหมือนกันเรามาดูเงื่อนไขครับนี่เงื่อนไขก็เหมือนเดิมครับ level บวกพลัง ผม level 61ใช่ไหม สามารถนะครับ craft คริสตัลได้1คริสตัลโดยต้องมี CP ครับ 45,000 ครับผมพลังนะ <chuckles> หนักกว่าคอมอีกนะถ้าเราดูตรงนี้นะครับผมทางด้านขวา level 62เนี่ยโอ้โฮดูดิ อะโอเคเพื่อนๆพอจะเข้าใจแล้วเนาะยาวครับผมไม่รู้ว่าจะ 45,000 49,000 เท่าไรไม่รู้นะครับอันนี้ก็ระยะยาวเลยครับ แล้วเราเนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับในการมิ้นท์เนี่ย12 Diamond เห็นไหมแล้วทีนี้เรามาดูตรงแลกเปลี่ยนนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำตัวเราอยากจะซื้อคริสตัลเข้ามานะครับ1คริสตัลเนี่ย 0.7 ดอลเองใช่ไหมเห็นไหมได้11นะครับผม Crystal Core Crystal Core คือ 11,000 คริสตัลน่ะถ้าเราอยากจะทำตัวตอนนี้ณปัจจุบันผมบอกเลยครับให้เราไปซื้อนะครับ เหรียญคริสตัลมาครับ มันคุ้มเอาละครับท่านผู้ชมทีนี้เราเข้ามาสู่ในตัวของเกมกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะหาอย่างไรได้บ้างครับอันดับแรกผมจะพูดถึงในส่วนของ เรื่องของตลาดกลางเนี่ยผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันแค่การเอา ของนะครับที่มัน drop อย่างงี้นะครับผมอย่างเช่นคัมภีร์อย่างเงี้ยมัน drop นะครับผมก็จะนำมาขายแบบนี้นะครับปึ๊กเราก็จะได้เพชรแล้วใช่ไหมครับถึงแม้ว่าเพชรเนี่ยมันจำนวนน้อยมากได้1เหรียญแต่ว่าการที่เราจะถอนได้เนี่ย CP นะครับสำคัญมากกว่านะครับผมโอเคทีนี้การที่เรานะครับ การที่เราเนี่ยจะหาในส่วนของคริสตัลเนี่ยสำคัญนะครับคริสตัลเนี่ยมันหาได้จากการขุดอยู่แล้วครับการขุดเนี่ยมันมีทั่ว map อยู่แล้วนะครับมีทุก map แหละมันจะมีบ่อนะครับบ่อขุดอยู่แล้วแต่บ่อขุดเนี่ย มันก็จะมีบ่อขุดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ dungeon เนี่ยก็จะมีบ่อขุดเป็นสัญลักษณ์แบบนี้อยู่แล้วนะครับสัญลักษณ์คริสตัลเนี่ยเห็นไหมสัญลักษณ์คริสตัลนะครับเวลาเราเข้าไปแต่มันจะมีแค่ดันเดียวนะครับที่สามารถฟาร์ม drop นะครับผมก็คือดันนี้เมืองเอลฟ์นะครับ เมืองเอลฟ์เนี่ยเวลาเราลงไปนะครับเราต้อง level 60นะเราถึงจะลงได้เมืองเอลฟ์เวลาเราลงไปนะครับตี monster เนี่ย ที่ผมไปตีนะครับแล้วก็ลองดูนะคือตั้งแต่ level 61เนี่ยมันจะ drop คริสตัลอยู่ที่1ก้อนนะครับถ้า62 63เนี่ย64เนี่ยมันจะ drop 2ก้อนนะครับเวลาเราสังหาร monster ได้นะครับมันจะได้2ก้อน ก็คือขึ้นอยู่กับ damage ของแต่ละคนนั่นแหละครับยิ่ง damage สูงเราก็จะเก็บคริสตัลต่อวันได้เยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการหาคริสตัลแล้วนะครับถ้าเราไปดูตัวสัตว์เลี้ยงถ้ามันมีการขุดนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวสัตว์ฟ้าเนี่ยมัน27นาทีนะครับขุด1ครั้งก็คือระยะ cooldown ของมันนะครับมันจะนานมากๆแต่ถ้าใครได้สัตว์แดงนะครับมันจะต่ำมากๆนะครับสัตว์แดง8นาทีเห็นไหม สัตว์แดงนะครับ8นาทีถ้าเป็นสัตว์แดง top นะ8นาทีนะครับในการขุดเห็นไหมระยะเวลา cooldown ถ้าเป็นสัตว์ทอง5นาทีนะครับแต่มันก็จะมีวิธีนะครับคือตัว Guardian เนี่ยสามารถตกแต่ง ใส่สัญลักษณ์เพื่อนๆเห็นไหมครับสัญลักษณ์ Guardian ตรงนี้ก็คือ Accessory หรือประดับของตัวสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับถ้าเราหาประดับสัตว์เลี้ยงตรงนี้มาใส่นะครับระยะเวลา cooldown ในการขุดเนี่ยมันจะลดลงเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับในการ craft พอการ craft เนี่ยผมจะก่อนที่เราจะไปดู Accessory นะครับเรามาดูตรงนี้ก่อน ก่อนที่เรานะครับจะสามารถ craft คริสตัลได้นะครับเราต้องพลังนะครับ 25,000 นะครับผม craft ในส่วนของ Crystal Core เห็นไหมครับเราต้องเอาคริสตัลเนี่ย 1,000 เพื่อ craft เป็น Crystal Core 1 ชิ้น การที่เราจะมิ้นเป็นคริสตัลได้1คริสตัลก็คือต้องใช้ Crystal Core 11 Crystal Core นะครับหมายความว่าเราต้องหาเก็บคริสตัลเนี่ย 11,000 เราถึงจะได้1เหรียญคริสตัลหรือ 0.7 ดอลลาร์นั่นเองครับผมเดี๋ยวราคามันก็ขึ้นครับเพราะว่าคนเนี่ยถ้าอยากจะได้คริสตัลมาทำตัวเนี่ยก็เติมเข้านะครับเพราะว่ามันง่ายนะครับราคาถูกด้วยณปัจจุบันประมาณนี้และนะครับผมเรามาดูอุปกรณ์นะครับที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็คือเราเข้าไปที่เครื่องประดับ Guardian นะครับตรงนี้แหละที่ผมพูดนะครับเห็นไหมมันจะเป็นเครื่องประดับ Guardian นะครับ เรามาดูนะถ้าเป็นของแดง ของแดงเนี่ยเท่าไหร่ ของแดงนะครับลดระยะเวลา cooldown ในการขุดแร่บวก90วินาทีเห็นไหม3 90วินาทีครับ1นาทีครึ่งเนี่ยลดลงนะครับอันนี้ก็คือระยะ cooldown ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสีฟ้าเราสามารถทำได้เลยสีฟ้านะครับแต่ว่ามันทำยากอยู่ไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นนะครับลดระยะเวลานะครับ50วิเห็นไหมครับของชิ้นนี้นะ50วิ เราก็ไปที่ร้านค้านะครับผมร้านค้าก็คือร้านค้าผู้พิชิตใช่ไหม จะมีร้านค้าเกียรติยศกับร้านค้าผู้พิชิตนะครับที่ผมพูดมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับในการที่เราจะไปแลกนะครับแลกตราตัวไหนครับก็คือตราตัวนี้แหละนะครับนี่เห็นไหมเป็น Guardian นะครับก็ 1,000 เนี่ยสามารถนะครับแลกได้เลยนะครับตราผู้พิชิตนะ 1,000 แลกก็คือเอาไปทำได้เลยนะครับเอาไปทำได้เลยตรงนี้1ชิ้นเลยแต่ตรงนี้ถ้าเป็น55เนี่ยก็คือชิ้นส่วนนะครับต้องเอาชิ้นส่วนทั้งหมดไป craft เป็น1ชิ้นนะครับถ้าจะแลกนะถ้าสมมุติว่าเรามีตราผู้พิชิตใช่ไหม เอาแลกเอาตัวนี้เลยนะครับแลก 1,000 เลยแล้วก็ไปทำได้เลยผู้พิชิตนะครับผมรู้สึกจะเป็นดันนี้หรือเปล่านะนี่ดันนี้นะครับผมเพื่อหาเหรียญตราผู้พิชิตนะครับก็สามารถเข้าได้เลยนะ เข้าได้ตามนี้เลยนะครับเป็น level ที่ต้องการอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปฟาร์มได้เลยนะถ้ามัน drop ตรงนี้เราก็เอาไปแลกนะครับแล้วก็มาทำเลยแล้วก็มีร้านค้าเกียรติยศนะครับ2ร้านเนาะที่มีการขายอยู่นะครับสำหรับตัว แปลนนะที่เอาไว้ใช้ craft นั่นเองอันนี้ก็ลดระยะเวลา cooldown ได้ประมาณ1นาทีก็เอานะครับก็เอานะดีกว่าไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันมี3ชิ้นเลยนะ เอาไว้ทำของ Guardian นะครับผมเราก็เอามาแลกนะ เราแค่รู้ไว้ก่อนนะครับแต่หลักๆอะถ้าเราจะหาคริสตัลจริงๆอะมันสงครามมากกว่านะครับผมนี่เห็นไหมมีสงครามยึดดินแดนนะครับสงครามยึดดินแดนเนี่ยก็คือจะได้ตัวนี้ไปขุดด้วยนะครับคริสตัลนะคริสตัลด้วยถ้ากิลด์ไหนใหญ่ๆนะครับโจมตีเนี่ยแล้วก็ในส่วนของการยึดปราสาทนะครับผมเห็นไหมจะมีทั้งเพชรและก็คริสตัลด้วยนะครับเป็นภาษีดินแดนโอเคนี่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับหลายๆคนนะที่คิดอยากจะหารายได้ของเกมนี้นะครับเกมนี้เป็นเกม Play to Earn ของจริงครับแล้วก็ระยะยาวด้วยนะครับไม่ได้แบบว่าจะหากันง่ายๆนะครับก็คือเล่นของแท้แหละนะครับ Play to Earn ของจริงเลยนะครับทุกคน เล่นเล่นและหารายได้จริงๆนะครับแต่เล่นนานโอเคก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ